มันถือเป็นการแค่ทำบุญอะไรแบบเหมือนสะเดาะเคราะห์ได้ไหม
ก็ ก็ได้นะครับจริงๆปีนี้ก็ก็มีความปีชงอยู่เหมือนกัน
อืม เออเออเออ
ถือโอกาสไปเลยอะไร
เออจะ
ว่าเป็นปีชงนี่คือชงหนักขนาดไหน
ก็ จริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชงหนักขนาดไหนแต่ว่า ก็
เชื่อไหม
<laughs> ปีปีปีนี้มาก็ใช้ได้อยู่
เออ ก็เจอมาเยอะเจอมาเยอะ
ปีนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน
เออ
แต่เชื่อไหมเชื่อเรื่อง
ก็ฟังหูไว้หู
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเชื่อขนาดนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ลบหลู่หรือว่าไม่ได้ไม่เชื่ออะไรเงี้ยก็
แต่ก็แบบเหมือนกินก็สบายใจขึ้นไหมพอหลังได้ทำมันก็เหมือนได้แบบ ชะล้างสิ่งอะไรต่างๆที่มันไม่ดีออกไปอะไรเงี้ย
ครับก็ก็เป็นที่เหนี่ยวทางจิตใจอะไรเงี้ย
คิดว่าจะไปแก้ชงจริงๆเลยไหมคิดถ้าเกิดว่าเราเราแบบว่า
เออ
ก็จริงๆที่ที่บ้านที่บ้านก็จะมีอ่า
ปีชง
แผนก
แผนกแก้ชง
มู
แผนกตรวจ
แผนก
แหล่งมู
สอบตรวจสอบสมาชิกชงอยู่แล้ว
อา
ก็จะเป็น่ ทีมอาม่าอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบไล่วันเกิดดูลูกๆหลานๆคนไหนปีนี้ชงไม่ชงเขาก็จะ
อ่า
อ่า
แบบเอาพิธีมาทำให้ที่บ้าน
เรื่องว่า
อ๋อ
อะไรเงี้ย
อ่ะเรื่อง
พี่กินนะเรื่องเรื่องล่าสุด
เรื่องฟ้อง
ครับ
ที่ทางต้นค่ายเรานั่นแหละก็ออกมาโพสต์ว่ามีการฟ้อง
ต้อง ถ้าจะต้องฟ้อง คนที่มาแบบว่า
เจออะไรบ้างลูกที่กรณีไหนบ้างกับการฟ้องครั้งนี้
ก็จริงๆจริงๆเอ่อกรณีเดียวครับฟ้อง
อ่า
อืม
ที่ที่ฟ้องมีกรณีเดียวก็คือที่อย่างตามที่แจ้งไปเลย
อ่า
ว่าจริงๆมันเป็นเรื่อง เอ่อที่ เอ่อเขามามาพูดถึง
กล่าวหาในเชิงเสียหาย
เราในในในตอนเรียนอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้ว
อ่า
อืม
เหมือนว่าเราก็ เอ่อได้มีการตรวจสอบอะไรเงี้ยผมจริงๆผมโทรไปคุยกับเขาเองเขาเป็นรุ่น
อ่า อ่า
อืม
พี่โรงเรียนผม
อืม
แล้วก็มีการคุยถามเคลียร์ใจกันแล้วก็เราจริงๆอ่ะเริ่มแรกเลยเราก็คุยว่าเออเราเราคุยกันแบบ
อืม
เฮ้ยคนกันเองนะเพราะว่าเหมือน
อืมอืม
อ่า
ว่าจริงๆผมไม่รู้จักเขา
อ่
อ่า
แต่ว่าเขาเขาว่าเรียนโรงเรียนเดียวกับผม
า
อ่า
อืม
ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาบอกโอเค ผมผมไม่ได้ติดใจอะไรแต่ว่าหมายถึงว่าเราก็
อืม
อาจจะต้องให้พี่แบบ โพสต์ขอโทษหน่อยนะเพราะว่าหมายถึงว่า
อืม
ว่ามันแบบมันมันมันจริงหรือ
มันบานปลาย
ไม่เอาเอา
ไม่จริงเพราะว่า
อืม
เอา
หมายถึงว่าหนึ่งคือผมก็จำไม่ได้เขาก็จำไม่ได้อะไรเงี้ยมันหมายถึงว่าเราไม่สามารถพิสูจน์ความจริงได้
อืมอืม
อ่า
สุดท้ายแล้วเหมือนว่า
อืม
ผมก็เลยบอกให้เขาติดต่อคนคนที่เป็นบุคคลที่สามที่เขากล่าวถึงอะไรเงี้ย
ที่ ครับ อ่า
เหมือนเขาก็ ไปทำแชทปลอมมาอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายแบบ
อืม
อ๋อ
เราเราจับได้อะไรเงี้ยเขาส่งมา
อ่า
เออ
อะไรเงี้ยคุยกับทางทนายอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าพอพอเราไม่ได้ไม่ได้โปร่งใสที่จะคุยกันอะไรเงี้ยจริงๆ
อ่า
อืม
แล้วการฟ้องมันเหมือนการ อ่าป้องกันตัวมากกว่าอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
รู้สึกว่าเราก็รักษาสิทธิ์ในการที่จะอ่าโอเคถ้าถ้าเราไว้ใจเขาไม่ได้เราขอ
โปรเทคตัวเอง โปรเทคตัวเอง
อ่าดำเนินการไว้ก่อน
อืม
นี่ก็ก็ต้อง ก็ขึ้นขึ้นสู่ศาลยังยังครับ
อ่า
ก็คือทางพี่ทนายกำลังจัดการให้อยู่
ใช่
แต่เขาหยุดยังบิวกิน
ก็หยุดแล้วครับจริงๆเขาก็เขาก็โพสต์ขอโทษอะไรเรียบร้อยแล้วครับนี่ก็เป็นเรื่องไกล่เกลี่ยกันมาก
อืม อ๋อ เสียกัน
สำหรับเรื่องของความรู้สึกอ่ะเรื่องคดีมันต้องดำเนินการต่อไปแต่เรื่องความรู้สึกกินตอนนี้มัน
ดีขึ้นขึ้นจะกลับมาหรือยัง
ดีขึ้นไหมคะ
ก็ ก็ดีดีขึ้นนะครับจริงๆไม่ได้ไม่ได้
อ่า
ไม่ได้ติดใจอะไรกับเรื่องนี้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วเหมือนว่าพอดีเขาไปเขาดันไปกล่าวอ้างคนอีกคนนึงอะไร
อืม อืม
อืม
เงี้ยซึ่งอีกคนนึงอ่ะผมดันรู้จักกับเขาอะไร
รู้จัก
เขา
เงี้ยเขาก็เลย
อืม
อ่า
เหมือนว่าออกมาพูดออกมาเหมือนว่าเล่าในมุมเขา
อืม
ก็เลยไม่
เออ
ไม่ได้ติดใจกับอะไรขนาดนั้นแต่แต่ในมุมนึงผมก็
อืม
ผมก็สงสารเขาด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
แต่ว่าก็ก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับ
หลังจากที่ฟ้องไปก็คือยังไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันอีกใช่ไหมฮะ
ยังไม่ได้ติดต่อเลยครับ
แล้วมันสบายใจขึ้นไหมกินพอพอเราได้เคลียร์ได้
อืม
อ่า
สสางต่างๆ
ครับ
ครับ
ที่มันคาคาคาราคาซัง
ก็ก็สบายใจขึ้นนะจริงๆผมผมเป็นคนไม่ค่อยชอบอ่ามี
คดีความ
วุ่นวาย
ปัญหาไม่ไม่ค่อยชอบแบบ
เออ
มีเรื่องแบบคดีความอะไรเงี้ยมันก็แบบ คาใจนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าก็
อืม
อืม
ก็ทำดีที่สุด
อืม
ก็แจ้งแต่ว่า สุดท้ายก็ไม่ไม่ไม่เคยได้ดำเนิน
ได้ดำเนินการอะไรบ้าง
ใช่
เออ
แต่แค่แค่ว่า
สุดท้ายก็จะเป็นจบที่ไกล่เกลี่ยอะไรเงี้ย
แค่ปรามไว้เฉยๆเออ
เออเป็นเหมือนการ protect ตัวเองด้วย declare ตัวเองเออกับเรื่องในอดีตเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบตอนนี้มันกลายแบบว่าบางทีมันเออมันขุดคุยกลับมาแล้วแบบบางทีแบบจริงบ้างไม่จริงบ้าง
อ่า ชอบคนชอบขุดเจออะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าจริงๆหมายถึงว่าพอ พอเราใช้ชีวิตไปอะไรเงี้ยหมายถึงว่าบางบางทีในบางเรื่องที่เราได้รับการ
อ่า
educate มากขึ้นหรือสังคมได้รับ educate มากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าเราก็มีจุดด่างพร้อยกันหมดอะไรเงี้ยผมว่าผม
อืม
เออ
เองก็มีข้อผิดพลาดมากมายอะไรในชีวิตที่ผ่านมาอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ที่เราต้องยอมรับแล้วก็ออกมา
อืม
ในฐานะของคนคนหนึ่งนะหมายว่าถ้าเราทำจริงแล้วในวันนี้มัน
อืม
มันถูก educate ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มันไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยผมว่า
อืม
มันมันเข้าใจได้นะแล้วมันก็ยอมรับได้อะไรเงี้ยแล้วเราก็แค่ยอมรับว่าเราเราเราเป็นยังไงในวันนั้นแล้ววันนี้เราเป็นยังไงแล้วเราเปลี่ยนไปยังไงแล้วเรา
เออ เออ อ่า ยังไง เป็นอ่ะ
อืม
ปรับปรุงตัวเองยังไงอะไรเงี้ยแล้วผมว่าข้อดีของมันคือมันเป็นการที่เราได้ออกมาเพื่อไงอะ
อ่า
ทำให้สังคมได้เห็นสะท้อนกับสังคมด้วยว่าอ่าโอเค
อืม
คนละมัน
สิ่งเนี้ยมันไม่ดีแล้วมันเป็น
อืม
อืม
สิ่งที่มันเราก็เคยทำอะไรเงี้ยแต่เพียงว่าใน
มา
อ่า
วันเนี้ยเราเราได้ทำความเข้าใจกับสิ่งนี้กับในวันนี้ที่เราเติบโตมาแล้วเราก็ขอโทษที่ที่ในวันนั้นเราอาจจะไม่ได้เข้าใจมันดีขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ทำสิ่งที่ดี อืม
อืมอืม